มาออกแล้ว ขณะนี้มิสเตอร์คุงเป็นตัวนำเทพบุตรชาวดินที่สองบุญคุณพ่อที่สามที่ป้ายสี่ มิสเตอร์คุงยังคงเป็นตัวนำเทพบุตรชาวดินที่สองบุญคุณพ่อที่สามที่ป้ายสาม มิสเตอร์คุงยังคงเป็นตัวนำ บุญคุณพ่อผ่านขึ้นมาที่สองเทพบุตรชาวดินที่สาม ที่โค้งป้ายสิบออกทางตรง บุญคุณพ่อผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำ มิสเตอร์คุงที่สอง โชคมังมีที่สามที่ป้ายเก้า บุญคุณพ่อยังคงเป็นตัวนำมิสเตอร์คุงที่สอง ขณะนี้ บุญคุณพ่อเป็นตัวนำมิสเตอร์คุงที่สองขณะนี้ บุญคุณพ่อเป็นตัวนำรักเพียงคุณ ผลการแข่งในเที่ยวที่สิบรักเพียงคุณหมายเลขห้าชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาที สองจุดหนึ่งเก้า วินาทีบุญคุณพ่อหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาที สองจุดสี่สอง วินาทีมิสเตอร์คุงหมายเลขสามชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาที สองจุดแปดสี่ วินาที